ดินประเภทใดนะครับ อยู่ในระบบ Unified Soil นะครับ เป็นดินที่มีความเชื่อมแน่นนะครับ ซี แอล นะครับ เราเห็นตัว C คือ clay นะครับ ซี แอล จี ซี จี ซี คือกรวดผสมดินเหนียว เอส ซี ก็คือกรวดทรายผสมดินเหนียวนะครับ เครื่องจักรนะครับที่ใช้ในการบดอัดดินนะครับที่มีความ ก็คือรถบดตีนแกะนั่นเองนะครับ ส่วนบดรถบดพวกนี้นะครับสั่นสะเทือนเนี่ยจะใช้บดอัดพวกทราย ข้อใดคือความสัมพันธ์ระหว่างความหนาแน่น dry density นะครับ ความหนาแน่นเปียกและก็ความชื้นนะครับ ความหนาแน่นแห้ง นะครับ เท่ากับ gamma wet หารด้วยหนึ่งบวก W ส่วนด้วย ร้อย นะครับ ในโครงสร้างของดินถมบดอัดนะครับ filter drain นะครับทำหน้าที่อะไรสำคัญที่สุดนะครับ ก็เป็นชั้นกรองนะครับ ก็คือยอมให้น้ำผ่านได้ ตามข้อกำหนดนะครับ ส่วน core zone นะครับ ต้องผ่านเบอร์ สองร้อย มากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์คืออะไรนะครับ อย่างเช่น จี ซี แบบนี้นะครับ จี ซี ก็คือผ่านเบอร์ สองร้อย มากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ามีส่วนผสมของดินไม่ละเอียดที่ทำให้ทึบน้ำพอ ในการทำ test section หรือแปลงทดลองนะครับ ก็จะมีการก่อนที่เราจะบดอัดเนี่ย เราก็จะมีการให้รถเนี่ย นับเที่ยวนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่ากำหนดจำนวนเที่ยวในการบดอัดนะครับ ว่าเออประมาณกี่เที่ยวนะครับ ถึงจะได้ ค่า ไอความแน่นที่มัน มากกว่ามาตรฐานนะครับ ข้อ เก้า นะครับ สัญลักษณ์ O นะครับ คืออะไรนะครับ O ก็คือออร์แกนิกนะครับ พวกต้องหลีกเลี่ยงนะครับ เราจะไม่เอามาใช้ นะครับ ใน filter drain นะครับ ในช่องระบายทรายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกรวด นะครับ กรวด จี ดับเบิลยู กรวดผสมกรวด well grade เอส ดับเบิลยู นะครับทราย well grade นะครับ เพื่อใช้ในการระบายน้ำ พวก random zone นะครับ ที่ไม่ใช่ core zone นะครับ พวกนี้นะครับเราจะใช้ดินประพวก จี เอ็ม เอส เอ็ม อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือกึ่งทึบน้ำนะครับ ในพวกแกนเขื่อนนี่จะใช้พวกดินเหนียวนะครับ ที่มีตัว C นะครับ หากผลเจาะ ตรวจสอบค่า fill density นะครับ เพราะว่าดินบดอัดมีค่าสูงกว่า optimum moisture นะครับ แล้วก็มีความหนาแน่นต่ำกว่าทำยังไงนะครับ ก็ต้อง scarify